ในขณะที่เราต้องใช้ชีวิตอย่าง New Normal หรือว่าวิถีใหม่เนี่ยนะคะ เพื่อจะสู้กับโควิด ไม่ใช่สู้สิ แต่ว่าต้องอยู่ร่วมกับโควิดให้ได้ โควิดไม่เป็นค่ะ คุณผู้ฟัง ไปเป็นโรคอื่นแทน เพราะตอนนี้เขามีคำเตือนออกมาแล้วนะคะว่าการที่เราใช้ชีวิตแบบ New Normal เนี่ยนะคะ อาจจะเสี่ยงทำให้เราเกิดโรคมะเร็งขึ้นมาได้นะคะ เอ๊ะ เรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจจริงๆ วันนี้เราก็เลยติดต่อนะคะ ได้รับเกียรติพูดคุยกันกับทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งชีวามิตรา นายแพทย์ธนุตม์ ก้วยเจริญพานิช ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ผอ.คะ
สวัสดีครับคุณทรายครับ
ค่ะ เอ๊ะ การที่เราป้องกันโควิดใช้ชีวิตแบบ New Normal กลับกลายเป็นว่าเรากลายเป็นเสี่ยงต้องเป็นมะเร็งเหรอคะ ผอ.คะ
เอ่อใช่ครับต้องต้องแจ้งผู้ผู้ฟังนิดนึงนะครับว่าคำว่า New Normal เนี่ยเราเพิ่งมีมาช่วงสักปีสองปีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คำว่า New Normal เนี่ยเกิดมาจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งการที่เรางดการออกไปสัมผัสกับความเสี่ยงเนี่ยลดโอกาสความเสี่ยงเนี่ยก็จะก็ทำให้เราต้องจำกัดตัวอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดแล้วก็จะส่งผลต่อการดำรงชีวิตประจำวันด้วยครับ
อืม ค่ะ พฤติกรรมหลายๆคนเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเลยเหมือนกันนะคะ อย่างบางคนก็เอ่อ
ใช่ครับ
work from home ตลอดเลย บางทีมันเครียดเหมือนกันนะคะคุณหมอ
ใช่ครับซึ่งประเด็นนี้แหละครับคุณทรายที่เป็นตัวสำคัญเนื่องจากว่าความเครียดเนี่ยนะครับก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายโดยตรงเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เจ็บป่วยนะครับพอเวลาเครียดมาปุ๊บเนี่ยพักผ่อนไม่เพียงพอพอเครียดมานะครับทำงานหนักไม่สนใจตัวเองพอเครียดมาแล้วไม่ได้รับการทานอาหารที่มีประโยชน์ตรงนี้ก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายแล้วก็อาจจะส่งผลในอนาคตส่งถึงไปถึงเรื่องของโรคมะเร็งครับ
ค่ะ อื้อหือ ฟังแล้วดูน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้นะคะ เราต้องระมัดระวังหลายทางจังเลย เราพอจะมีวิธีป้องกันตัวได้ไหมคะ หรือว่าดูแลตัวเอง อ่า ใช้คำว่าดูแลตัวเองดีกว่าในช่วงเวลานี้ ที่การใช้ชีวิตของเราอาจจะต้องเปลี่ยนไปจากเดิมอะค่ะ
ครับผมก็อย่างแรกนะครับเรื่องอาหารการกินนะครับตรงนี้ต้องต้องเรียนว่าอาหารการกินเนี่ยจะส่งผลต่อโรคภัยไข้เจ็บอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาหารการกินบางส่วนนะครับโดยเฉพาะอาหารปิ้งย่างอาหารที่ผ่านกระบวนการแปรรูปนะครับอาหารค้างคืนอาหารแช่แข็งพวกนี้นะครับก็จะมีส่วนที่จะทำให้ก่อเกิดโรคมะเร็งทางเดินอาหารได้เพราะฉะนั้นเวลาการทานอาหารนี้เราจะเป็นจะต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับอาหารที่ผ่านกระบวนการแปรรูปหรือว่าอาหารที่มีการจัดเก็บแช่แข็งไว้เนี่ยก็พยายามลดลดลงนะครับโอกาสตรงนี้ก็จะลดลงได้ครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการออกกำลังกายนะครับ ซึ่งการออกกำลังกายนี่ก็จะช่วยฟื้นฟูร่างกายนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าการออกกำลังกายนี่ก็จะส่งเสริมทั้งเรื่องร่างกายและก็ระบบภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้จะ work from home นะครับ ก็หาเวลาออกกำลังกายบ้าง ไม่ใช่ว่านั่งทำงานอย่างเดียว หรือว่าอยู่กับกิจกรรมใดกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งอย่างเดียวครับ
อืมค่ะบางทีบางบางคนเนี่ยบอกว่าเอ่อฟิตเนสปิดนะคะก็เลยไม่ได้ไปออกกำลังกายเลยอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะคะเลยกลายเป็นเลิกออกกำลังกายไปเลยทรายได้ยินมาหลายคนแล้วเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าฟิตเนสก็ถือเป็นกิจกรรมที่มีโอกาสเสี่ยงกับโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นะครับ
ค่ะ
กับอีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องเครียดเราต้องบริหารความเครียดให้ได้
อืม
นะครับ แล้วก็บางคนอาจจะแพนิคอาจจะกลัวการออกไปออกจากบ้านไปเลย ซึ่งตรงนี้ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่สำคัญเนื่องจากว่า โรคของภาวะของโรคมะเร็งเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นระยะเริ่มต้นเนี่ยต้องเรียนว่ามักจะไม่ค่อยมีอาการแสดง
อืมค่ะ
ต้องบอกว่ามักจะไม่ค่อยมีอาการแสดงแล้วคราวนี้พอมีช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ปุ๊บเนี่ยเวลาเราเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเนี่ยถ้าธรรมดาเราก็จะไปพบแพทย์ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นโควิดช่วงมีการแพร่ระบาดปุ๊บเรากลัวการที่จะต้องเดินทางไปสถานพยาบาลหรือเดินทางไปคลินิกเนี่ยนะครับ
อืมใช่เลย
ตรงนี้ทำให้โอกาสที่เราจะเจอ การเจ็บป่วยจากโรคมะเร็งระยะเริ่มต้นนี่ก็จะน้อยลง เนื่องจากว่าเราเราไม่กล้าออกไปหาคุณหมอไม่กล้าไปพบแพทย์ไม่กล้าไปตรวจอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยการดูแลรักษาโรคภัยไข้เจ็บอย่างอื่นก็ยังต้องจำเป็นต้องดำเนินงานต่อไปนะครับไม่ใช่ว่า มีการแพร่ระบาดแล้วเรามีแพทย์นัดเราไม่ไปตามแพทย์นัดอย่างนี้ก็ไม่ดีครับคุณสายครับ
ค่ะโอ้โฮฟังแล้วการตรวจสุขภาพก็ยังเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสเราก็ควรจะตรวจสุขภาพอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะคะสม่ำเสมอ
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่เพราะว่าตอนนี้ต้องเรียนว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับโรคมะเร็งก็ยังเป็นโรคที่ เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทยนะครับตัวนี้สำคัญมากเพราะว่าถ้า ถ้าเราสามารถรู้นะครับว่าเรามีโอกาสเสี่ยงมีโอกาสเป็นมีประวัติครอบครัวเป็นหรือพฤติกรรมการอยู่การกินเนี่ยเสี่ยงเนี่ยเราควรจะต้องไปตรวจคัดกรองแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องโรคมะเร็งครับจะทำให้โอกาสการที่เราจะรักษาให้หายขาดก็จะมีสูงขึ้นนะครับ
ค่ะพูดถึงสถานการณ์โรคมะเร็งในไทยอะค่ะคุณหมอตอนนี้เนี่ย
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะอ่าในผู้หญิงในผู้ชายต่างกันยังไงมะเร็งอะไรที่พบมากที่สุดหรือว่าต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษอะค่ะ
ตรงนี้ต้องเรียนว่า อันดับการเจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งนะครับถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยอันดับหนึ่งยังเป็นมะเร็งตับอยู่นะครับยังเป็นมะเร็งตับอยู่นะครับส่วนผู้หญิงก็คือมะเร็งเต้านมนะครับเพราะฉะนั้นในผู้ชายนี่นะครับถ้ามีความผิดปกติหรือว่า
ค่ะ
ท่านเสี่ยงเนี่ยนะครับผมแนะนำเลยว่าการตรวจคัดกรองมะเร็งตับนี่มีความสำคัญเนื่องจากว่ามะเร็งตับเนี่ยถ้าเป็นระยะเริ่มต้นเนี่ยแทบจะไม่มีอาการ
อืมค่ะ
นะครับ อย่างท่านผู้ฟังเนี่ยน่าจะเคยได้ยินข่าวที่มีบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับเจ็บป่วย แล้วก็เสียชีวิตจากโรคโรคมะเร็งตับเนี่ยเนื่องจากว่าเมื่อเมื่อเจอเนี่ยมักจะเป็นโรคมักจะเป็นช่วงระยะเวลาที่เป็นมากแล้ว การรักษาอาจจะต้องจำเป็นต้องใช้กระบวนการรักษาหลายทางทั้งการผ่าตัดการฉายรังสีการเคมีบำบัดซึ่งตรงนี้ โอกาสที่จะรักษาให้หายเนี่ยก็จะไม่ค่อยเยอะมากนะครับอันนี้ในผู้ชายส่วนในคุณผู้หญิงนะครับปัจจุบันนี้ในเมืองไทยก็พบมะเร็งเต้านมนะครับสูงเป็นอันดับหนึ่งนะครับซึ่งเดือนตุลานี้นะครับเป็นเดือนแห่งการรณรงค์การป้องกันโรคมะเร็งเต้านมนะครับก็จะมีการรณรงค์ให้ผู้หญิงนะครับมีการตรวจคัดกรองมีการตรวจเต้านมด้วยตัวเองนะครับถ้าเจอสิ่งปกติปุ๊บก็รีบไปหาคุณหมอเพื่อตรวจ
ค่ะ
เฉพาะทางเพิ่มมากขึ้นนะครับคุณสายครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้คุณหมอได้แนะนำแล้ว เรื่องของการใช้ชีวิตในวิถีใหม่ที่เราก็ต้องละเลยการออกกำลังกายไม่ได้เลยใช่ไหมคะ อาจจะต้องออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆในบ้านด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็
ใช่ครับ
มีเรื่องของอาหารอยากจะให้ช่วยขยายความอีกสักนิดนึงค่ะ แนะนำอาหารในช่วงนี้เนี่ยในช่วงของโควิดด้วยทำยังไงให้ร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง แล้วก็ไม่เสี่ยงกับการเป็นโรคมะเร็งด้วยค่ะ
ครับ การบริโภคอาหารนะครับอย่างแรกที่ต้องแนะนำเลยคือว่าต้องทานอาหารที่ผ่านกระบวนการปรุงสุกใหม่ๆเนื่องจากว่าอาหารที่มีการปรุงไว้นานแล้วอาจจะมีเชื้อโรคอาจจะมีการ
ค่ะ
เน่าเสียของอาหารซึ่งตรงนี้ก็จะส่งผลต่อเรื่องสุขภาพทั่วไปนะครับแต่ของทางด้านมะเร็งเนี่ยอาหารหมักดองอาหารปิ้งย่างตัวนี้หลีกเลี่ยงได้ยิ่งดีครับอาหารที่ผ่านกระบวนการแปรรูปเช่นมีแหนมมีอะไรพวกนี้อันนี้ก็จะทำให้โอกาสการเพิ่มการเจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งก็เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ความสะอาดนะครับทุกวันนี้นะครับ การที่เราทำงานอยู่บ้าน work from home เนี่ยเวลาสั่งอาหารเราก็สั่งผ่าน ไรเดอร์ใช่ไหมครับซึ่งการสั่งผ่านไรเดอร์เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ากระบวนการปรุงกระบวนการจัดเตรียมอาหารกระบวนการนำส่งเนี่ยมีความปลอดภัยหรือเปล่าก็จะต้องตรงนี้ให้ความระมัดระวังเป็นเป็นอย่างสูงแล้วก็ภาชนะด้วยนะครับภาชนะที่บรรจุมาก็หลีกเลี่ยงพลาสติกหลีกเลี่ยงโฟมตัวนี้ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งครับคุณสายครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องของอาหารการกินแล้วออกกำลังกายแล้ว แต่ทรายว่าสิ่งหนึ่งสำคัญมากเลยจริงๆก็คือสภาพจิตใจนะคะ มันยากจริงๆที่เราจะไม่เครียดในช่วงเวลานี้ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> บางทีทรายก็เครียดนะบางทีเครียดจริง
ไม่มีใครไม่เครียดช่วงนี้ไม่มีใครไม่เครียดขนาดผมก็ยังเครียดอยู่ครับ
<laughs> ใช่ไหมคะผอ.เราก็เครียดเหมือนกันนะคะ เราก็เครียดเหมือนกันเนี่ย
เครียดเครียด
ค่ะ ทีนี้จะทำยังไงดีคะให้เราสามารถดูแล คือเราต้องพยายามละในการดูแลสภาพจิตใจของตัวเราเอง หรือแม้กระทั่งรวมไปถึงสภาพจิตใจของคนรอบข้างของคนในครอบครัวคนรอบตัวด้วยเนี่ยแนะนำยังไงดีคะ
คือผมผมมองว่าช่วงนี้เราต้องมีสติในการดำรงชีวิตนะครับ
ค่ะ
ซึ่งข่าวข่าวเวลาการแพร่ระบาดการรับรู้ข่าวพวกนี้เนี่ยบางท่านที่ที่เสพข่าวมากเกินไปอาจจะแพนิคอาจจะหวาดกลัวยิ่งเพิ่มความเครียดแล้วก็ส่งผลความเครียดตัวนี้สู่คนรอบข้างได้ด้วยเพราะฉะนั้นผมต้องแจ้งว่าหนึ่งเราต้องมีสติในการรับรู้ข่าวสารนะครับแล้วก็มีสติในการที่จะดำเนินชีวิต
ค่ะ
นะครับเราเรารู้อยู่แล้วว่าณตอนนี้เนี่ยการทำมาหากินการดำรงชีวิตเนี่ยอาจจะยากลำบากเราก็ต้องปรับตัวให้เป็น
อืม
ปรับตัวให้อยู่กับให้ให้อยู่กับโลกนี้ให้ได้เพราะต้องเรียนเลยนะครับว่าโควิด สิบเก้า เนี่ย จะอยู่กับเราไปอีกสักระยะหนึ่ง นะครับแล้วก็จะกลายเป็นโรคประจำถิ่นโรคประจำฤดูไปนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีการปรับ ปรับตัวเรื่องความคิดเรื่องการรับรู้ข่าวสารแล้วก็การดำรงชีวิตแล้วก็สุดท้ายแล้วถ้าสมมติเรารู้ว่าเราเครียดนะครับ
ค่ะ
พยายาม คุยกับเพื่อน ไปหาผู้ที่มีความรู้หรือบางท่านอาจจะพบจิตแพทย์ได้เนื่องจากจิตแพทย์เนี่ยจะช่วยรับรู้ฟังปัญหาเราแล้วก็อาจจะช่วยแก้ปัญหาเราได้ครับอย่าพยายามเก็บความเครียดไว้คนเดียวครับอันนี้อันตรายมาก
อืม ค่ะ นี่อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญจริงๆนะคะ นี่ก็คือการดูแลสุขภาพในภาพรวมและโดยรวม
นะครับ
นอกเหนือจากนี้คุณหมอมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมคุณผู้ฟังของเราไหมคะ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพในช่วงนี้ค่ะ
ผมก็อยากจะฝากนะครับช่วงนี้เราเรามีทั้งโควิดมีทั้งเรื่องน้ำทงน้ำท่วมตัวนี้ก็ต้องให้ความระมัดระวังแล้วก็พยายามดูแลตัวเองนะครับทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอนะครับการสังสรรค์การอะไรนี่ก็ต้องเบาๆลงนะครับแล้วก็
ค่ะ
สุดท้ายเรื่องความเครียดนะครับความเครียดเนี่ยเราต้องอยู่กับเราต้องบริหารความเครียดให้ได้แล้วก็อย่าลืมการตรวจสุขภาพประจำปีนะครับตัวนี้สำคัญมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ ครบถ้วนเลยนะคะ ได้แนวทางการดูแลสุขภาพในการใช้วิถีชีวิตแบบใหม่หรือว่า New Normal กันแล้วนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่มาให้คำแนะนำกับเรานะคะ
ครับคุณสายครับยินดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับ
นายแพทย์ธนุต ก้วยเจริญพานิช ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งชีวามิตราค่ะ ฟังแล้วโอ้โห เข้าเขาหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเครียดเลยเอ่ยเนี่ยนะคะ มาเป็นอันดับหนึ่งเลย เชื่อว่าหลายๆคนต่อให้ไม่ไม่ได้กระทบมากนะคะ ก็เครียดจริงๆนะคะ เพราะว่าไม่มีใครหรอกที่ไม่ได้รับผลกระทบแต่ว่ามากน้อยเท่านั้นเอง ในส่วนของคนที่ได้รับผลกระทบมากๆเนี่ยนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเครียดอยู่แล้ว แล้วก็ คนที่อาจจะคิดว่าตัวเองไม่ได้รับผลกระทบ แต่บางทีเชื่อไหมคะ เครียดไม่รู้ตัว การพักผ่อนอย่างเราที่เคยนอนหลับสนิทสนิทเนี่ย มันกลายเป็นว่าเรานอนหลับไม่สนิทโดยที่เราก็ไม่รู้ตัว แต่เราตื่นมาเอ๊ะเราทำไมเราเพลียจังเลยวันนี้เหมือนไม่ได้นอน เหมือนนอนไม่เต็มอิ่ม บางทีมันเครียดอยู่เนี่ยนะคะ โดยที่เราไม่รู้ หรือว่าการกินอาหาร ทรายเขามีนะบางทีเนี่ยมันคือความสะดวกเนาะ บางทีเราทำงานด้วย เราไม่ได้มีเวลาที่จะทำอาหารทานเองทุกมื้อ แล้วเราสั่งอาหารมาทานเนี่ย เราต้องส่ง เราต้องเสียค่าส่งใช่ไหมคะ ต้องเสียค่าไรเดอร์มาส่งเนี่ย บางทีเราสั่งทีละเยอะๆเลย แล้วก็เอามาใส่ฟรีซไว้ แช่แข็งไว้ กลายเป็นว่าอาหารเนี่ยมันก็ไม่สดไม่ใหม่อย่างที่คุณหมอบอกเปียบเลยนะคะ เข้าตรงประเด็นทุกจุดเลย เนี่ยฟังแล้วก็ได้คิดแล้วก็คงจะได้ปรับไปพร้อมๆกันล่ะคุณผู้ฟังคะ ต้องปรับเปลี่ยนใช้ชีวิตแบบ New Normal ในขณะเดียวกันต้องดูแล สุขภาพร่างกายในองค์รวมด้วย ไม่เป็นโควิดต้องไม่เป็นโรคอื่นด้วย ยิ่งโรคร้ายแรงอย่างโรคมะเร็งเนี่ยนะคะ ที่อัตราสถิติที่พบในบ้านเราเยอะ แล้วก็เป็นสถิติการเสียชีวิตอันดับหนึ่งในบ้านเราเนี่ยนะคะ ก็ยังคงต้องเฝ้าระวัง ปล่อยปละละเลยไม่ได้เลยกับการดูแลตัวเองนะ